บ้านหลังเนี้ยเหรอที่เราจะเข้าไปเอาของ
เชื่อหวยเรื่อง บ้านหลังใหญ่เวอร์เรามานอนพักที่นี่กันสักหนึ่งคืนไหม
เอ็งจะบ้าเหรอมานอนพักอะไร
นี่มันเทศกาลสงกรานต์เลยนะ
ชนให้ช็อปหน่อย
ครับร้อนกันไหมครับร้อนแล้วรออะไรล่ะครับ
ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วเสียงคนมาได้ไงอะ
ก็ไม่มีไรนี่หว่า
ไปแล้ว
เกือบไปแล้วไหมล่ะช็อป
นี่ ไปแล้วนะ
เออไปแล้วจริงๆด้วยว่ะ ไป โอ้โหช็อป บ้านหลังเนี้ยเหรอที่เราจะเข้าไปเอาของ หลังมันใหญ่โตโอฬารเลยนะ
ก็ใช่นะสิพี่หลังไม่ใหญ่อะเราจะเข้าไปทำไมกัน
โอ้โห แล้วเราจะเข้าไปยังไงเนี่ยช็อป
พี่ผมอะเช็คมาแล้วบ้านหลังเนี้ย เจ้าของบ้านไม่อยู่คนชงคนใช้เหรอกลับไปช่วงสงกรานต์กันหมดแล้ว
อ๋อ
แต่บ้านหลังเนี้ยฝากไว้กับตำรวจ
เอ้าช็อป ฝากไว้กับตำรวจเราก็ต้องห้ามเข้าไปดี
ฟังที่จบก่อนสิพี่ชายฝากไว้กับตำรวจอะตำรวจมาแค่2 เวลาเท่านั้นแหละผมอะเช็คมาแล้ว ทางสะดวกแล้วแหละเชื่อผม
โอ้มันจะดีเหรอวะ
ไม่ต้องพูดเยอะตามผมมา follow me
เอาก็เอาวะ
ไงพี่มาตูมตามผมมาสบาย โอ้ เป็นไงล่ะยิ่งกว่า007เจมส์บอล อะไรเนี่ย ประตูเปิดได้ก็ไม่บอก ล็อกว่ะพี่
เอา ทำไงเนี่ย
พี่ไม่ต้องห่วง นี่ไง เชื่อหวยเรื่อง200 IQ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นยังไงล่ะ
เองที่ไว้ใจได้เรียกว่าช็อป
เก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ย อะไรวะ
อุ้ยเบาๆช็อปเบาๆ
เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ โหพี่มาตูมบ้านหลังใหญ่เวอร์นี่มัน big house ชัด
โอ้บ้านหลังใหญ่จริงช็อป
ๆดูนี่ดิลูกโลกทองคำนี่ผมว่าถ้าเราขโมยเซตนี้นะ เราน่าจะไปเที่ยวปารีสได้เลยพี่เนี่ยไปปารีสไปปะ
เออไปก็ไปช็อปรีบเก็บรีบไปดีกว่า
โอ้โหนี่มันแจกันหยกแก้วมังกรศตวรรษที่13แล้วนะพี่ของประเทศไชน่าของเนี้ยมูลค่าดี
โอ้ยช็อป
ไว้เก็บไว้
ศตวรรษอะไรก็ช่างมันเถอะมันอันตั้งใหญ่จะขนไปยังไง
ก็ของมีราคามันก็ต้องแบบนี้แหละโอ้โหพี่นี่ไม่อินเทรนซะเลย ดอกทิวลิป สวยจริงๆอุ้ยดอกไม้อันนี้ก็สวยเป็นไงล่ะ
โอ้ยพอแล้วช็อปมัวแต่ชมของอยู่นั่นแหละ รีบขนรีบไปดีกว่าเดี๋ยวก็โดนจับพอดี
พี่รูปภาพอะไรอะไรลิซ่าแบ็คพิงก็ไม่รู้ไปเลย
โอ้ยไม่เลิกอีก
ดูรูปนี้ดิกรอบทองเชียวนี่มัน รูปลิซ่าแบ็คพิงปะ
ไอ้ช็อป นี่มันรูปโมนาลิซา ไม่ได้แล้วไปขนของไป โดนจับพอดีช้าอย่างนี้
เฮ้ย อะไรโมโนลิ โนบิตะอะไรวะ โอ้โห ผมหิ้วหนักมากเลยพี่ไม่ช่วยผมหิ้วเลยอะ
โอ้ย
โอ้ย
ปวดหลังจังเลย
พี่มาตุ้มโซฟานุ่มมากเลยมานั่งพักก่อนพี่มา เร็วไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนหรอกยังไงเจ้าของบ้านก็ยังไม่กลับมาเร็วๆนี้หรอก
โอ้โหช็อปบ้านหลังเนี้ยของเยอะมากเลยขนเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีเดียว
เออจริงด้วยพี่ เรามานอนพักที่นี่กันสักหนึ่งคืนไหม
ฮะไอ้ช็อปเอ็งจะบ้าเหรอมานอนพักอะไรไหนเอ็งบอกว่าตำรวจมาเป็นเวลาไงถ้าพรุ่งนี้กลับไม่ทันทำไงอะ
โอ้ยพี่ก็ถ้าตำรวจมาเห็นเราเปิดไฟชงฉายเงี้ยมันก็คิดว่าเจ้าของบ้านกลับมาแล้วไงแต่ว่าเจ้าของบ้านตัวจริงอ่ะอีกตั้งนานนะกว่าจะกลับมา
ไม่ดีมั้งช็อป
มันจะไม่ดีได้ยังไงพี่นี่มันเทศกาลสงกรานต์เลยนะพี่เห็นสระว่ายน้ำข้างหลังหรือเปล่าอ่ะสงกรานต์มันจะไม่มีน้ำได้ยังไง นะพี่นะ
เออช็อป แต่ว่าสงกรานต์เนี่ยอาชีพอื่นเขาก็หยุดกันนะ แต่อาชีพโจรอย่างเราอ่ะไม่ได้หยุดเลยนะช็อป
พี่แม่งโคตร genius เลยอาชีพโจรแล้วก็ต้องมีวันหยุดพี่ปาร์ตี้นะพี่ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ก็ปาร์ตี้วะช็อปหยุดหน่อยก็ดีเนาะเหนื่อยเหลือเกินช่วงนี้
อย่างนี้ก็หายเหนื่อย
แล้วเราปาร์ตี้อะไรกันดีอะช็อป
โอ้โห ช็อป อันนี้บ้านใครเน เนี่ย
บ้านย่าฉันเอง
หรอ
แกไปเที่ยวต่างจังหวัดอะช่วงสงกรานต์สบาย
แกนี่มันใจกว้างจริงเลยว่ะไอ้ช็อปพาฉันสองคนเนี่ยมาบ้านหรูเลยใหญ่ขนาดเนี้ย
แน่นอนเต็มที่เต็มที่เต็มที่
ได้เลยไม่เกรงใจแล้วนะไปคิว
กระดกละ
ชนแก้ว
ประตู
ชนแก้ว
ชวนเด็กเอ็นมา3 คน
เกิน
โอ้3 คนเลยเหรอช็อป
เพื่อพี่เลยนะเนี่ย
โอ้ เอ๊ะ ไอ้ช็อป
ป้อนหน่อย
แล้วเองเอาตังค์มาจากไหนไปให้เด็กเอ็นเนี่ย
อู้ไม่น่า วันนี้เราอะรายได้ดีไม่ใช่เหรอ
ว่าช็อปโอ้ยสบายอะ
ฮัลโหลจ้าถึงแล้วเหรอจ้าโอเคเดี๋ยวพี่ไปรับนะ รอกันนะพี่
ไม่ได้อะโอ๊ย
เฮ้ยน้องๆมาเลย เฮ้ยพวกเองอะหลบไปดิหลบไปหมดเลย
อะไรเนี่ยไอ้ช็อป
ไม่เห็นแล้วว่าน้องๆเขาอะมาแล้ว
หยุดเลยเนี่ยมีแต่ผู้หญิงแล้วผู้ชายของฉันกับคิวล่ะ
ใช่ทำไมไม่มีผู้ชายล่ะ
เอาไว้วันหน้าไปวันนี้เองกินฟรีกันไปก่อนเถอะไปไปลง
ไป เสียดาย
มาเร็วมาจ้าสวย
โอ้โห
กูด
กูด
มาแล้วค่ะ
มาแบบแพ็ค3เลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะคนหล่อ งั้นแกก็เป็นผู้ชายให้ฉันวันหนึ่ง
โอ้ย
ได้เหรอ
ไปนะอย่า
เฮ้ยเป็นผู้ชายฉันวันหนึ่ง
หิวน้ำมาน้องขอให้
วันเดียวเอง
ใส่แว่นค่ะ
โอ้โอ้ขอบคุณมากครับ
แห้งหมดแล้วแห้งหมดแล้วเนี่ย
มีปืนไดโนเสาร์ด้วยนะ
อร่อยจังเลย
อุ้ยตายละอุ้ยตายละเดี๋ยว
อุ้ยทำอะไรกันหรอ
อุ้ยขนมจ้า อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยจังเลย
เออนี่หลายรอบแล้วนะพี่โย
ไป
กินน้ำดิคะกินน้ำดิ
โอ้คอแห้งครับคอแห้ง
แล้วน้องๆไม่มีน้ำกันเหรอจ๊ะเอาน้ำให้น้องๆได้เร็ว
ขนมด้วยนะคะ
วันนี้มันดีจริงๆเลย
ฟินจุง
ชนให้ช็อปหน่อย
ขนลุกฟ้าผ่าตายพอดีเลยหิว
กินเยอะๆนะคะพี่ เอาอีกค่ะเอาอีกเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปเอาไหมจ๊ะไม่เอาเหรอ
เรามาเต้นกันไหมคะพี่
เอ้าจะเต้นเหรอ
ใช่
เอ้า Let's dance
ไปเล ย ไปเลยค่ะ น้ำเลยนะ
มาเร็วมาเร็ว เอวดี
อ๋อกินอีกแล้วครับ
โอ้ยน้องแก
เยอะๆ
โอ้ยโอ้ยแต่น้องนี่
อุ้ยน่ารักจังเลย
เข้ม
เอากินน้ำพี่จะเต้นได้
ดีครับดีดีดี ร้อนนะพี่โอ้ร้อนจังเลยช็อปเต้น
น้องๆร้อนกันไหมครับ
ร้อนจังเลยค่ะ
ถ้างั้นไปเดี๋ยวพี่พาไปคลายร้อนกันนะ
อุ้ยได้เลยค่ะ
ไปเลยช็อปไปเลย
ไปไหนเนี่ย
โอ้โอ้ย
ไปเนี่ยไปไหนเนี่ย
ไปไหนอะ
ตาเขาไปไหนกันเนี่ย
ไปคลายร้อนจ้
ชายร้อนเหรอ โอ๊ยร้อนเหมือนกัน
ไปไปไป
อุ้ย เสียงอะไรดังเอะอะโวยวายอะ เฮ้ย เสียงคนจริงๆนี่ เพื่อนบ้านบอกจะกลับอาทิตย์หน้า แล้วไม่มีใครอยู่บ้าน อุ้ย แล้วเสียงคนมาได้ไงอะ
อ่า
มาชนกันหน่อยค่ะ
อาช
จว
น
นโอ้ยรอด้วยสิชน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 เออ
อาไป
yes
โอ้โหช็อปตั้งแต่ทำงานมานี่นะนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ได้หยุดช่วงสงกรานต์เนี่ย
เอ้ยจริงพี่สบายเหมือนได้โบนัสปลายปีแต่นี่มันแค่ต้นปีเมษาเองอะ
โอ้โห
ปอนบางซี
อร่อยอร่อย เฮ้ยเมษาในหน้าร้อนแล้วเมย์คนไหนครับที่น่ารักครับเนี่ย
น่ารักทุกเมย์เลยอ่ะ
แต่เมียคนนี้น่ารักสุด
ไอ้กายพวกเราร้อนกันไหมครับ ร้อนร้อนแล้วรออะไรล่ะครับ
หยุด
ไว้
ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ ผมคือเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเพื่อนบ้านแจ้งมาว่ามีคนบุกรุกและเสียงดังเอะอะโวยวายส่วนเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาได้เข้าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ชอบนั่นแหละพี่ชอบนั่นแหละเนี่ย
ตำรวจจับไปเลย
หยุด ผมขอเชิญทุกคนไปที่โรงพักในข้อหาบุกรุกเคหสถาน
แต่ คุณตำรวจครับอย่าจับเพื่อนผมเลยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชวนเพื่อนมาเองครับ
ฉันไม่เกี่ยวนะคะ
จับผมคนเดียวนะคุณตำรวจ
ไม่ได้ทุกคนย่อมมีความผิดร่วมกันทั้งหมดเชิญไปที่โรงพักกับผม
โอ้ยไปเลย อะไรอ่ะ
เชิญครับ แล้วรีบตามผมมาด้วยล่ะ
เป็นไงล่ะช็อป เนี่ยบอกว่าตำรวจไม่มาไม่มาเป็นไงมาตัวเป็นๆเลยเนี่ย
ใครจะไปรู้อ่ะพี่ ฝากบ้านไว้กับตำรวจ โดนตำรวจจับเลยอ่ะ
จะไปปาลงปารีสไม่ได้ไปแล้วมั้งไปฮ่องกงก่อนซะแล้วเนี่ย
ไปกัน
โอ้โหช็อปเอ้ย
พี่ก็ด้วยแหละ